สวัสดีค่ะ พบกับครูอุ๊ปนัญญานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะมาแนะนำเรื่องโจทย์ปัญหาเรื่องสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สำหรับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็จะมีสมบัติเด่นๆก็คือทุกมุมเป็นมุมฉาก มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ กว้างคูณยาวนะคะ เด็กๆลองมาดูโจทย์ปัญหากันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่ง มีความยาว แปด เมตร ความกว้าง สี่ เมตร นักเรียนก็วาดรูปเลยนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความยาว แปด เมตร ความกว้าง สี่ เมตรนะคะ พอเราแทนค่าแล้วนะคะ ก็คือกว้าง สี่ ยาว แปด แปดคูณสี่ ก็ได้ สามสิบสอง หรือ สี่คูณแปด ก็ได้ สามสิบสอง เช่นกันนะคะ สำหรับหน่วยการหาพื้นที่นะคะ ก็คือขึ้นต้นด้วยคำว่าตารางนะคะ หรือเราจะใช้อักษรย่อว่าตรจุดมจุดตรงนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างข้อที่สอง สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่ง มีความยาว หก เซนติเมตร เด็กๆก็มาวาดรูปเลยนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความยาว หก เซนติเมตร อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องยาว หก เซนติเมตรเท่ากัน ถูกไหมคะ ต่อไปมีพื้นที่ก็คือ ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตรค่ะ เราก็มาแทนค่าในสูตรตรงนี้เลยนะคะว่า กว้างคูณยาวเท่ากับ หกสิบ ยี่สิบสี่ นะคะ กว้างคือ หก เอาขอโทษนะคะ กว้างคือยังไม่ทราบ แต่ยาวคือ หก เราก็ต้องหาว่า หก คูณอะไรคะ ถึงจะได้ ยี่สิบสี่ หก ก็คือคูณกับ สี่ นั่นเอง ถ้าสมมติว่าข้อนี้ถามความยาวรอบรูป เด็กๆจะหาได้หรือไม่คะ ถูกต้องนะคะ เด็กๆก็สามารถหาความยาวรอบรูปได้ โดยการที่นำ สี่ บวก หก แล้วก็บวก สี่ แล้วก็บวก หก นั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ เป็นโจทย์ว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่ง มีพื้นที่ หกสิบสาม ตารางนิ้ว มีความกว้าง เจ็ด นิ้วนะคะ เราก็มาวาดรูปเลยนะคะ ความกว้างคือ เจ็ด นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็ต้อง เจ็ด ด้วยนะคะ ต่อไปเขาให้พื้นที่มาว่าคือ หกสิบสาม นะคะ เด็กๆก็มาแทนค่านะคะว่า เจ็ด คูณอะไรคะ ถึงจะได้ หกสิบสาม เจ็ด คูณกับ เก้า นั่นเองนะคะ นะคะ เราก็มาแทนค่าตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นความยาวคือ เก้า ความกว้างคือ เจ็ด ถ้าจากในรูปนี้นะคะ ถ้าเด็กๆลองเอาในรูปมาคิด ก็จะกลายเป็น เก้า บวก เจ็ด บวก เก้า บวก เจ็ด นั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือคำตอบนะคะ ได้เท่าไหร่คะ เก้า บวก เจ็ด เป็น สิบหก เก้า บวก เจ็ด ก็เป็น สิบหก บวกกันก็เป็น สามสิบสอง นิ้วนะคะ ตอนที่เรามาแทนค่าตรงนี้นะคะ เราลองมาตรวจสอบกันนะคะ สูตรความยาวรอบรูปก็คือ สอง คูณด้วยความกว้างบวกความยาวนะคะ แล้วเราก็มาแทนค่ากันนะคะ สอง คูณ กว้างคือเท่าไหร่คะ กว้างคือ เจ็ด ยาวคือ ยาวคือ หก ขอโทษนะคะ ยาวคือ เก้า ค่ะ เจ็ด บวก เก้า ก็กลายเป็น สิบหก สิบหก คูณ สอง กลายเป็น สามสิบสอง นะคะ ก็จะเห็นว่าคำตอบทำไมกันคะ เท่ากันนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ